สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ครับเราก็จะพาไปดู 20 อันดับเกมมือถือมาใหม่ครับที่น่าเล่นที่สุดประจำเดือนนี้กันนะครับใครที่กำลังอยากได้เกมมือถือใหม่ๆอยู่เนี่ยก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้นะเกมออกใหม่เพียบครับส่วนจะถูกใจหรือไม่นั้นและจะมีเกมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างก่อนจะไปรับชมเนี่ยก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ มาเปิดกันที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับกับเกม TRIBE NINE เกมแอคชั่น JRPG งานดีจากอนิเมะที่มาให้เล่นกันอีกหนึ่งเกมนะครับนี่คือเกมที่จะให้เราได้เข้าไปตะลุยในกรุงโตเกียวในยุคอนาคตสวมบทเป็นแก๊งวัยรุ่นขาโจควบคุม3ตัวละครออกตะลุยผ่านเรื่องราวสุดเข้มข้นปนความ dark และก็การต่อสู้ทำ combo ต่างๆถือว่ามันสะใจมากๆตัวเกมพ่วงมาด้วยระบบของการอัปเกรดปรับแต่งเสริมค่าพลังตาม step ของเกม RPG เนี่ยใส่กันมาครบแถมยังใส่ภารกิจแก้ไขปริศนาตาม map กันมาด้วยจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งครับคือเขาจะผสมผสานกราฟิกแบบพิกเซลแล้วก็ New 3D เข้าไว้ด้วยกันยิ่งตอนต่อสู้เนี่ยจะเป็นไซไฟอนิเมะญี่ปุ่นงานล้ำแบบนี้เลยแสงสีนีออนคือจัดเต็มครับเล่นในทั้ง PC แล้วก็มือถือนะใครที่กำลังมองหาเกมแอคชั่นเน้นบู๊มันๆกราฟิกสวยอนิเมะเทพๆครับเกมนี้ถือว่าพลาดไม่ได้เลยครับ เกมต่อไป Legend of Ymir เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการที่แรกบน store เกาหลีกันแล้วครับสำหรับ Legend of Ymir เกมมือถือ MMORPG ตัวใหม่ล่าสุดจากค่าย WeMade ที่เขาจะมาแบบสงครามเทพเจ้าเน้นการเล่นแบบ PVP กับการทำสงครามขนาดใหญ่ต้องยอมรับเลยว่าเรื่องของงานภาพกราฟิกเน้นมาสวยขั้นเทพโหดไม่เป็นสองรองใครโดดเด่นที่โมเดลตัวละครครับที่ทำออกมาได้อย่างเทพเลยส่วน gameplay และระบบการเล่นแน่นอนว่าจัดกันมาครบตามแบบฉบับของเกมเก็บเวลกันอยู่แล้วซึ่งในยุคนี้เขาก็จะมี auto ช่วยเล่นมาให้พร้อมแถมเล่นในทั้ง PC แล้วก็มือถือโดยตอนนี้ตัวเกมยังมีแค่ภาษาเกาหลีกันอยู่ครับใครไหวเนี่ยตามไปลองกันดูก่อนได้เลยนะ มากันที่เกม E.T.E Chronicle เกมมือถือแอคชั่นจัดทีมสาวๆ ขับหุ่นยนต์รบ Mecha Girl ออกต่อสู้ตะลุยด่านเกมนี้บอกเลยสาวๆเนี่ยเขางานดีมาแบบขี่หุ่นยนต์เท่ๆ สามารถสลับใช้งานตัวละครเพื่อปล่อย skill หรือใครจะปล่อย auto ให้สาวๆสู้เองก็ทำได้ ส่วนการเล่นในแต่ละด่านนั้นจะมีการต่อสู้ที่หลากหลาย ทั้งบนฟ้าพื้นดินรวมไปถึงผิวน้ำดังนั้นเราต้องจัดทีมให้เหมาะกับแต่ละพื้นที่กันด้วยมาพร้อมกับ เอฟเฟกต์ skill จัดเต็มและก็โหมดการเล่นกันมาเพียบครับตอนนี้เข้า store ไทยกันแล้วขาดอย่างเดียวยังไม่มีภาษาไทยสักทีครับ เกมถัดมา Sword and Fairy Far Beyond Time นี่คือเกม MMORPG จาก IP Legend of Sword and Fairy หรือเซียนกระบี่พิชิตมารแน่นอนว่าเขาจัดเต็มเรื่องราวความรักสุดเข้มข้น พร้อมงานภาพกราฟิกสไตล์ภาพวาดจีนที่สวยอลังการงานสร้างมากๆทั้งโมเดลตัวละครบรรยากาศฉากต่างๆภายในเกม ให้กลิ่นอายของความเป็นแฟนตาซีตะวันออกกันแบบของแท้ ส่วนโหมดการเล่นก็ใส่กันมาครบถ้วน โดดเด่นด้วยการฟอร์มทีม 3 ตัวละคร สลับตัวทำ combo ระหว่างต่อสู้ได้ พ่วงมาด้วยสัตว์วิเศษ และก็ชุดแฟชั่น costume ที่เป็นเอกลักษณ์แถมเล่นได้ทั้ง PC แล้วก็มือถือกันด้วยนะ คอเกมแนวเก็บเวลงานนี้ต้องไปลองกันดูเท่านั้นครับ มากันที่เกม Morimens เกมมือถือ Turn-Based ที่ผสมการเล่นสไตล์ roguelite บวกกับการ Building เราจะได้จัดทีมตัวละครสาวๆออกต่อสู้ ผ่านงานภาพกราฟิกสไตล์ Dark Fantasy ทั้งงาน art ตัวละครลายเส้นต่างๆ ถือว่าดูดีเอาได้ แม้ว่าจะให้อารมณ์คล้ายกับเกม Reverse 1999 ครับ แต่ว่าการบู๊การใส่ skill ของตัวละครก็ดูดีมีเอกลักษณ์ของตัวเอง ส่วนการเล่นนั้นถือว่าเป็นการผสมผสานหลายแนวเกมเข้าไว้ได้อย่างลงตัวเหมือนกันครับ เราจะต้องคิดวางแผนผ่านโหมดการเล่นต่างๆที่สนุกเร้าใจ แถมตัวเกมนี้มีภาษาไทยมาให้เราด้วย ถ้าชอบสไตล์แนว turn-based จัดทีมก็ลองดูกันได้เลยครับ มากันที่เกม Magic Chess Go Go นี่คือเกมมือถือ Auto Battler จาก Mobile Legends ที่จุดเด่นจะเป็นการนำเอาตัวละครมาฟัดกันในกระดานต่อสู้ โดยเกมนี้แต่ละแมตช์จะรวมผู้เล่น 8 คนดวลกันไปตัวต่อตัว ประชันคู่กันไปเรื่อยๆ จนเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายก็จะเป็นผู้ชนะไป เน้นการใช้สมองบริหารดวง ควบคู่กับการวางแผนกลยุทธ์ ซึ่งสำหรับ Magic Chess Go Go ครับก็ฟอร์ม gameplay มาได้ค่อนข้างดี เกมจบไวไม่ยืดเยื้อ มาพร้อมกับภาษาไทยกันแบบเต็มรูปแบบ ใครมีพื้นฐานของเกมแนวนี้มาก่อนคือเล่นได้สบายๆครับแต่ขณะเดียวกันก็เป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่ด้วย ยิ่งถ้าคุณเป็นแฟนของ Mobile Legends อยู่แล้วเนี่ยเกมนี้ครับคุณจะได้พบเจอกับเหล่าตัวละครที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวเกม Auto Battler ครับที่น่าสนใจกันอยู่ไม่น้อยนะครับ เกมต่อไป Cat Fantasy เกมมือถือแนว turn-based จัดทีมตัวละครสาวๆงานดีออกต่อสู้สำหรับเกมนี้ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเขาจะมาในธีมแมว จุดเด่นคือตัวละครนี่แหละที่ออกแบบมาได้น่ารักมากๆแถมยังสามารถแปลงร่างเป็นน้องแมวกันได้ด้วย ส่วนการต่อสู้จะเป็นรูปแบบของการเลือกการ์ดสั่งการโจมตี กราฟิกแสงเงาแสงสีนั้นถือว่าดูดีใช้ได้เลยครับ ซึ่งนอกจากนี้ยังใส่ระบบของการออกสำรวจแผนที่ มีระบบตกปลาทำอาหาร และสามารถเปิดร้านค้าแบบคาเฟ่แมวเหมียวกันได้อีกด้วย ตัวเกมนั้นใส่ภาษาไทยกันมาให้พร้อมแล้ว แถมลงให้เล่นทั้ง PC และก็มือถือ ทาสแมวเนี่ยถือว่าไม่ควรพลาดอย่างแรงครับ หรือใครที่ชื่นชอบเกมสไตล์ turn-based งาน artwork ตัวละครสวยๆแจ่มๆน่ารักทรงนี้ถือว่าน่าสนใจกันอยู่ไม่น้อยนะครับ มากันที่เกม Lara Croft and the Guardian of Light เกมแอคชั่นผจญภัยครับจาก IP ชื่อดังที่จะให้เราสวมบทเป็น Lara Croft ออกผจญภัยไขปริศนาในสุสานร้าง ภายในเกมนี้ครับจะให้เราเล่นทั้งแบบแอคชั่นควบคู่กับการแก้ puzzle ผ่านรูปแบบ gameplay ที่สนุกตามสไตล์ของซีรีส์เกมแนวนี้ครับพร้อมทั้งยังสามารถเล่นกับเพื่อนผ่าน co-op กันได้เลยนะ ช่วยกันตะลุยตามพื้นที่ต่างๆ ตัวเกมจะเป็นมุมมองกึ่งด้านบนครับ กราฟิกคุณภาพไม่เสียชื่อของเขาอยู่แล้ว เอาไว้เล่นเพลินเนี่ยถือได้ว่าค่อนข้างสนุกใช้ได้เลยแหละ เป็นอีกหนึ่งเกมครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เปิดฟรีครับ แต่ใครที่ชื่นชอบเกมแนวผจญภัย หรือเป็นแฟนเกมของซีรีส์นี้อยู่แล้วเนี่ยถือว่าพลาดไม่ได้กันเลยจริงๆนะครับ ต่อกันด้วยเกม Ragnarok Idle Adventure Plus เกมมือถือ Idle ที่พัฒนาต่อยอดมาจากของเดิมอย่าง Ragnarok Idle Adventure ครับ โดยในครั้งนี้ก็จะมาพร้อมกับงานภาพกราฟิกที่ดูดีเข้ากับปี 2025 นี้มากขึ้น แต่ขณะเดียวกันก็ยังคงการเล่นตามแบบฉบับเดิมเอาไว้ได้ครบถ้วนแทบจะไม่เปลี่ยนกันเลย เบื้องต้นจะเป็นการจัดทีมตัวละครออกต่อสู้แบบอัตโนมัติผจญภัยไปตามพื้นที่ต่างๆ ผู้เล่นจะได้ฟาร์มกันแบบไม่มีพัก บวกกับการอัพเวลตัวละครกันแบบไม่รู้จบ ทั้งเรื่องของการเลื่อนคลาส การจัดทีม การทำ combo ของแต่ละอาชีพ จุดนี้นี่แหละที่ทำให้การเล่นมีความสนุกมากยิ่งขึ้น พร้อมกันนั้นตัวเกมยังใส่ภาษาไทยกันมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะ ใครเป็นสาวกของ Ragnarok แบบตลอดไปเนี่ยตามไปลองกันดูได้เลยครับ ถัดมาเป็นเกม Grand Mountain Adventure 2 ภาคที่ 2 ของเกมไถสกีหิมะแบบ Open World ครับ ลงให้เล่นบนมือถือกันได้แล้ว โดยภายในเกมนี้จะให้เราเล่นเป็นนักสกี โชว์ลีลาผาดโผนกันแบบเท่ๆไปตามเนินเขาและก็ทางลาดชัน พร้อมวิวสวยๆตามหุบเขาต่างๆ เกมนี้ต้องยอมรับเลยว่าเขาทำมาดีตั้งแต่ภาคแรกแล้ว และในภาคที่ 2 นี้ก็จะมาพร้อมกับภารกิจใหม่ๆรวมไปถึงจุด checkpoint ที่ท้าทายยากกว่าเดิม นอกจากนี้ใครที่ชอบสำรวจพื้นที่ต่างๆ แบบอิสระหาจุดพักชมวิวสวยๆก็สามารถทำได้เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือจะได้งานภาพกราฟิกที่สวยกว่าของเก่า เป็นเกมที่เล่นจริงจังแบบหัวร้อนก็ได้ หรือจะเล่นแบบชิลๆเพลินๆก็ทำได้เช่นเดียวกันนะ ใครชื่นชอบความท้าทายของเกมสไตล์นี้ต้องขอแนะนำไปลองกันดูนะครับ เกมต่อไป Drizzt Mobile เวอร์ชันมือถือของเกมตกปลาเล่นเพลินครับที่รู้ตัวอีกทีก็เหมือนโดนดูดเวลากันไปแล้วภายในเกมนี้จะให้เรารับบทเป็นชาวประมงออกเรือตกปลาทำงานใช้หนี้พร้อมกันนี้ครับก็จะได้พบกับสิ่งลี้ลับชวนสยองขวัญมากมายในท้องทะเลกันด้วยทั้งเรื่องราวอันขนหัวลุกปริศนามินิเกมทั้งหมดถูกซ่อนเอาไว้ใน gameplay ที่ไม่ซับซ้อนบวกกับตัวเกมนี้บรรยากาศนั้นลึกลับชวนตื่นเต้นในขณะเล่นได้ดีนักแลโดยรวมครับถือว่างานคุณภาพมากๆทั้งงานภาพและก็ระบบการเล่นแม้ว่าจะไม่ใช่เกมฟรีครับแต่ว่างานดีแบบนี้ก็ถือว่าคุ้มค่ากันอยู่ละครับ ถัดมาเป็นเกม Granado Espada M เกมมือถือ MMORPG ครับจาก IP ของ Granado Espada นะเกมตัวดังในตำนานตัวเกมยังคงความคลาสสิกที่เป็นจุดขายดั้งเดิมคือระบบ 3MCC ที่จะเป็นการบังคับฮีโร่3คนในเวลาเดียวกันแถมยังมีการเพิ่มระบบใหม่อย่างสัตว์เลี้ยงและก็ตลาดซื้อขายเข้ามาด้วยเกมนี้มีตัวละครเก่งๆให้เลือกเข้าปาร์ตี้กันเยอะมากๆมีอาชีพกว่า200สายครับที่สามารถเลือกจัดทีมกันได้ตามความเหมาะสมและก็แน่นอนว่าพอทำเป็นเกมมือถือเนี่ยสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยครับคือระบบ auto ที่จะใส่มาอำนวยความสะดวกในการเล่นให้ครบส่วนทางด้านของงานภาพกราฟิกและก็บรรยากาศครับมาในทรงยุโรปแบบแนววินเทจคลาสสิกคลาสสิกแบบนี้เลยนะเกมเก่าระดับตำนานมาเองครับถือว่าน่าลองกันอยู่ไม่น้อยแหละแถมเปิดให้เล่นกันทั้ง PC แล้วก็มือถือครับ เกมต่อไป Chaser เกมมือถือแอคชั่นสไตล์อนิเมะตัวใหม่ล่าสุดที่จะให้เราควบคุม 3 ตัวละครออกตะลุย dungeon มันๆผ่าน gameplay แบบ Hack and Slash สำหรับเกมนี้ครับจุดขายของเขาคือ no gacha เลยไม่ต้องใช้แต้มบุญกันอีกต่อไปครับอยากได้ตัวละครไหนก็เปย์กันได้เลยส่วนการเล่นเนี่ยก็ถือได้ว่าไม่ธรรมดาครับเน้นความแอคชั่นแบบดุเดือดสาด skill ใส่ศัตรูกันแบบไม่ยั้งสลับตัวละครไปมาทำ combo กันได้อย่างต่อเนื่องผ่านงานภาพกราฟิกแบบอนิเมะทรงดีไม่ขี้เหร่ครับทั้งบรรยากาศโมเดลตัวละครถือว่าใช้ได้กันเลยละตอบโจทย์คนที่ชอบแนวนี้กันอย่างแน่นอนครับ มาต่อกันที่เกม Metal Valley พามาดูเกมดีฝีมือคนไทยกันบ้างครับกับ Metal Valley นี่คือเกม RPG ที่จะให้เราออกผจญภัยจับหุ่นยนต์มาใช้งานสไตล์เดียวกับพวกเกมจับโปเกมอนนั่นแหละแต่ว่าจะเปลี่ยนมาเป็นเจ้าหุ่นยนต์พวกนี้แทนโดยความพิเศษครับสามารถนำหุ่นยนต์แต่ละตัวที่จับมันได้ครับมารวมร่างเป็นร่างใหม่ให้เก่งขึ้นและนำมาช่วยในกิจกรรมต่างๆเช่นการต่อสู้การขุดหาทรัพยากรรวมไปถึงใช้เป็นยานพาหนะคอนเซปต์ของเกมเนี่ยถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับแถมยังมาพร้อมกับงานภาพกราฟิกสไตล์น่ารักน่ารักแบบนี้ยังไงไปลองกันดูได้ครับเปิด Early Access บน Store ไทยทั้ง PC แล้วก็มือถือแน่นอนว่ามาพร้อมกับภาษาไทยเต็มรูปแบบครับ มาต่อกันด้วยเกม Mythical Odyssey เกมมือถือที่จะให้เราจัดทีมตัวละครจากไซอิ๋วออกต่อสู้แบบ auto ครับ ในสไตล์ของเกม Idle กราฟิกมาแบบลายเส้นจีนสวยๆกันไปเลย โดดเด่นที่งานตัวละครครับ ที่ยกเซตตัวตึงกันมาแทบทั้งหมด มาพร้อมกับระบบ gameplay ที่ชิลมากๆ เน้นจัดเซตตัวละครทำ combo บวกกับการอัปเกรดเพิ่มขีดความสามารถ จุดเด่นของเกมครับอยู่ที่ระบบ PVP นี่แหละที่ฟอร์ม gameplay มาได้มันถึงใจ แถมเอาของรางวัลที่ได้ครับมาแลกเป็นไอเทมได้อีกด้วย เกมนี้ของแจกเนี่ยมากันอย่างเยอะครับ และเขาก็มีภาษาไทยกันมาให้แล้ว นอกจากจะเล่นสบายครับ ยังเป็นเกมมือถือที่ไม่กินสเปคเครื่องมากมายเท่าไหร่ด้วย ถ้าคุณชื่นชอบเกมแนวจัดทีมลองตีมไซอิ๋วเกมนี้กันดูละกันครับ ต่อกันด้วยเกม I Am Cat เล่นเป็นแมวตัวส้มแกล้งป่วนคุณยาย อีกหนึ่งเกมจากฝั่ง PC ที่มาเอาดีบนมือถือกับเขาบ้าง โดยภายในเกมนี้ครับจะเป็นมุมมองการเล่นบุคคลที่ 1 งานภาพกราฟิกสไตล์การ์ตูน 3D ซึ่งดูแล้วก็น่ารักครับ แต่ว่าการเล่นบอกได้เลยว่านี่มันแมวนรกชัดๆ เราต้องออกทำภารกิจครับป่วนคุณยายด้วยวิธีการต่างๆ ทั้งปาข้าวของภายในบ้านพังเฟอร์นิเจอร์ เป็นอีกหนึ่งเกมครับที่เล่นชิลๆให้เคลียร์ภารกิจปลดล็อกรับของรางวัลไปเรื่อยๆหรือใครที่เป็นสายทำคอนเทนต์หาวิธีแปลกๆเพื่อแกล้งคุณยายเกมนี้ก็ทำกันได้อย่างอิสระครับ เอาไว้เล่นแก้เบื่อแก้เครียดได้ดีอยู่เหมือนกันนะ ถ้าสนใจโหลดติดเครื่องกันไว้ได้เลยครับ มาต่อกันที่เกม Godzilla X Kong Titan Chaser เกมมือถือแนว MMORTS ครับสร้างเมืองส่งกองกำลังออกไปไฟกับผู้เล่นคนอื่น โดยระบบการเล่นหลักๆของเกมนี้จะเป็นการสร้างเมืองหาทรัพยากรมาอัปเกรดเพิ่มกองกำลังทหารมีให้ตกแต่งเมืองของเราให้สวยกันได้ การต่อสู้ครับจะมาในแบบ turn-based เลยเล่นตามเนื้อเรื่อง สามารถเพาะพันธุ์ monster ไปช่วยเหลือในการต่อสู้ ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งจะเป็นการส่งกองกำลังครับออกไปบวกกับ monster หรือกับผู้เล่นคนอื่นใน map กันได้เพื่อแย่งชิงทรัพยากรกันตัวเกมมีระบบของ clan พันธมิตรครับสามารถเล่นกับเพื่อนกันได้บรรยากาศต่างๆมาแบบจักรวาลของ Monster World เลยให้อารมณ์ความเป็นสงครามของยุคอนาคตถือได้ว่าเป็นหนึ่งแนวเกมสร้างเมืองครับที่น่าสนใจกันอยู่ไม่น้อยแล้วครับ เกมต่อไป Arena of Dungeon Challengers ถ้าอยากได้เกมแอคชั่นเล่นเพลินครับที่ได้ feel เกมสไตล์ MOBA Arena of Dungeon Challenger ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจกันอยู่ไม่น้อยล่ะ นี่คือเกมมือถือที่จะมาพร้อมกับงานภาพกราฟิกสไตล์อนิเมะให้เราเข้าไปตะลุย dungeon สุดโหด fight กับ monster เพื่อเก็บไอเทม buff ค่าพลังรวมไปถึงเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวละคร ซึ่งนอกจากระบบการเล่นที่จัดเต็มกันมาแล้วครับภายในเกมยังมาพร้อมงานภาพที่ทรงดีแบบนี้ เห็นแวบแรกเนี่ยคิดว่าเกม MOBA นะแต่นี่จะปนความเป็นแนว roguelite เข้าไปด้วยใครดูแล้วชอบใจไปลองกันดูได้เลยนะครับ ถัดมาเป็นเกม Blasphemous ใครที่อยากได้เกมเล่นยากเล่นมันต้องมาลองดูเกมนี้กันเลยครับ นี่คือเกม Action 2D Side Scrolling แนว Metroidvania ที่จะมาพร้อมกับเรื่องราวในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ระบบการเล่นของเกมครับเน้นความแอคชั่นแบบจัดเต็ม เราจะได้พบเจอกับศัตรูมากมาย ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยไม่ได้เอาลงง่ายๆนะ น้องๆเกมแนว Souls-like กันไปเลย นอกจากนี้ครับโลกภายในเกมยังมาพร้อมกับระบบ puzzle ให้เราแก้ไขปริศนาที่ซ่อนอยู่ในแผนที่ ส่วนงานภาพกราฟิกของเขาแม้ว่าจะเป็นสไตล์ pixel art ครับ แต่ก็ต้องบอกว่าความ dark ความ hardcore ของเกมนี้ไม่เป็นสองรองใครกันอย่างแน่นอน ตัวเกมนั้นลงให้เล่น PC มาก่อน และในเวอร์ชันมือถือนี้ก็สามารถเล่นกันได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS กันไปเลยครับ ถัดมาเป็นเกม Treeverse เห็นภาพทรงนี้เนี่ยอย่าเพิ่งดูถูกกันนะ นี่คือเกม MMORPG ที่จะให้เราได้เข้าไปผจญภัยในโลกอบาลอส ออกทำภารกิจเคลียร์ quest พร้อมกับตัดไม้ขุดแร่ตามหาวัตถุดิบมา craft อาวุธสุดเทพ เพื่อที่เราจะสามารถลงดันปราบบอสสุดโหดกันไปได้ เป็นเกมเก็บเวลครับที่มีระบบการเล่นไม่ซับซ้อน ที่สำคัญภาพทรงนี้สเปคเบาหวิวกันอย่างแน่นอนครับ เกมมือถือ MMO ในยุคนี้มีแต่ภาพโหดๆครับใครมือถือไม่ไหวมาลองดูเกมนี้แล้วกันครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ทั้งหมด 20 อันดับเกมมือถือมาใหม่ล่าสุดประจำเดือนนี้นะครับรายชื่อเกมทั้งหมดเนี่ยจะใส่เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ ชอบเกมไหนไปตามไปโหลดไปดูกันได้เลย ส่วนใครอยากได้เกมมือถือแนวไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ